เค ที เค Supply สวัสดีครับ วันนี้มาดูตู้เย็นของ Alpicool รุ่นเล็กกันบ้างนะครับ ความจุเพียง แปด ลิตรเท่านั้นนะครับ ก็เน้นพกพาเคลื่อนย้ายสะดวกสะดวกเอาไว้ใช้ในรถยนต์นะครับ วางไว้ใกล้ๆมือหรือว่าจะหิ้วไปจ่ายตลาด หิ้วไปปิกนิกนิดๆหน่อยๆได้นะครับ น้ำหนักไม่เยอะเลย ตัวนี้มีแบตเตอรี่สำรองภายในให้นะครับ ส่วนเรื่องขนาดภายนอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงเอาไว้ด้านข้างให้นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น อี พี แปด นะครับ เป็นรุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัว ถ้ารุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวจะเรียกว่า P นะครับ พี แปด ไอ้แปดนี่คือมาจากความจุของเขา Alpicool EP แปด นะครับ ภายนอกเนี่ยจะเป็น เอ บี เอส นะครับ เป็นผิวผิวขรุขระนิดหน่อยนะครับ เพื่อกันรอยขนแมวนะครับ รอยขีดข่วนได้ดีในระดับหนึ่งครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ แสดงตัวเลขอุณหภูมิ แล้วก็แรงดันไฟแบตเตอรี่นะครับ มีโหมด Max Eco สำหรับเน้นเรื่องเย็นไวหรือเน้นประหยัดพลังงานนะครับ มีแรงดันไอเขาเรียกเขาเรียก เช็คแรงดันแบตเตอรี่ต่ำและตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ ซึ่งตั้งค่าได้ สาม ระดับนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ตัวนี้ผมเชื่อม เชื่อมผ่านแอปพลิเคชันนะครับ อย่างกรณีที่เราขับรถอยู่ตู้เย็นอยู่ด้านด้านท้ายนะครับ เราก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ ปรับอุณหภูมิมันก็จะเด้งไปที่หน้าจอนะครับ โหมด Max Eco แล้วก็สามารถล็อกปุ่มกดได้ อุณหภูมิตอนนี้ได้ติดลบสองแล้วนะครับ แรงดันไฟแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก โวลต์นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ในตัวของเขา ตอนนี้เครื่องนี้ไม่ได้เสียบไฟนะครับ อ่าตรงพอร์ตตรงนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ body ภายนอกนะครับอ่าถ้าเทียบก็จะหิ้วแบบนี้ได้เลยนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ถ้าไม่รวมของแช่ อันนี้ด้านข้างของเขาเป็นรูเสียบ ปลั๊กไฟนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งไฟ สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์ ด้านล่างเนี่ยจะเอาไว้เสียบแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็รองรับแรงไฟ input ได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ไปจนถึง ห้าสิบ โวลต์นะครับ สามารถเสียบ จากแผงโซลาร์เซลล์น่ะแปลงแปลงเป็นขั้วพอร์ตแบบนี้สวมตรงเข้าไปได้เลยไม่ต้องผ่าน control charger นะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยมีพวกแผงวงจรที่จะมาชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านของแบตเตอรี่แบบพกพาสำรองนะครับ เป็นลิเธียมไอออน สิบสอง โวลต์นะครับ สิบห้าจุดหก แอมป์ ก็ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูเอาไว้เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ น้ำหนักประมาณเก้า เก้าร้อยกรัมหรือเก้าขีดนะครับ เกือบเกือบหนึ่งกิโล น้ำหนักถือว่าเบานะครับ สำรองไฟได้เฉลี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณสัก สามถึงหก ชั่วโมง บวกลบขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอกและภายในนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะครับ มีพวกแผง รูระบายนะครับ ห้องคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะอยู่ข้างในคอมเพรสเซอร์อยู่ฝั่งตรงสีดำไอ้ตรงพื้นที่แช่จริงๆจะอยู่ซีกด้านบนนะครับ อ่า มีหูหิ้วนะครับ เหมือนกระติกน้ำแข็งเลย ฝาปิดก็จะมีที่ล็อกฝานะครับ เปิด ด้านบนฝาก็จะมี โฟมนะครับ กันความเย็นรั่วไหลออกให้อีกหนึ่งชั้นนะครับ มาจะมารับกับขอบตรงนี้ และก็จะมี ตัว ตัวพลาสติกใส่น้ำใส่เกลือนะครับ เอาไว้แช่คือ หน้าที่ของเขาประโยชน์ของเขาคือหนึ่งเป็นฉนวน กันความร้อนความเย็นบนฝากับสองตอนที่ตู้เย็น ไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ ก็ถือว่าเอาความเย็นตรงนี้มาช่วยช่วยตอนที่ไม่ได้ทำความเย็นนะครับอ่า แต่ถ้าเราจะไม่ใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราเอาออกมันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ ใส่ไปแล้วก็ล็อก แต่ถ้าเอาออกก็แค่หมุนตรงนี้ ดึงออกจุกเติมน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่น้ำกับใส่เกลือ ถ้าเราเอาตรงนี้ออกเราก็จะได้ พื้นที่ด้านบนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะสามารถแช่ขวดน้ำดื่ม อันนี้ไซส์หกร้อย มิลลิลิตรนะครับ วางแบบนี้มันจะโผล่ขึ้นมาหน่อยนะครับ วางปิดได้ ถ้าเราต้องการแช่ของที่สูงขึ้น ก็เอาตัวนี้ออกได้ แต่ถ้าขวดอื่นๆ อย่างขวดโออิชินะครับ สามร้อยแปดสิบมิลลิลิตรเนี่ย อันนี้มันไม่พ้นขอบอยู่แล้ว ก็สามารถ ปิดแช่ได้เลย อย่างสปอนเซอร์ กระป๋องน้ำกล่องนมแช่ได้เลยนะครับ ผนังภายในนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภายใน เดี๋ยวจะมี ภาพนิ่งให้นะครับ อันนี้ เอียงตู้เย็นสามารถเอียงได้นะครับ อันนี้คือ ปริมาณช่องแช่ของ แปด ลิตร ขวดน้ำโออิชิสองขวด สปอนเซอร์สองขวดนะครับ แล้วก็น้ำดื่มขนาด หกร้อย มิลลิลิตร สองขวดก็ยังมีที่ว่างเหลืออยู่นะครับ ภายในเป็นพลาสติก food grade นะครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แช่อาหารเครื่องดื่มได้ ได้ปลอดภัยมั่นใจได้เลย แผงทำความเย็นจะอยู่รอบๆสี่ด้านนะครับ ถ้ารอสักพักเนี่ยจะเห็นเป็นริ้วๆตามแผงคอยเย็นที่วิ่งนะครับ รุ่นนี้ไม่มีจุกระบายน้ำนะครับ เน้นเรื่องฉนวนที่ทึบนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่มเปิดเครื่อง มันจะมีปุ่มบวกและลบนะครับ ก็กดเพื่อตั้งอุณหภูมิก็แสดงตั้งแต่ ยี่สิบ องศาลงไปถึงติดลบ ยี่สิบ แต่ว่ารุ่นนี้เขาใช้คอมขนาดเล็กนะครับ ก็แนะนำตั้งไว้ไม่เกินสักติดลบ สิบห้าสำหรับแช่ฟรีซแต่ถ้าแช่อาหารเครื่องดื่มทั่วไปให้มันเย็นเหมือนอุณหภูมิตู้แช่นะครับ ก็ตั้งไว้สัก สอง องศา สาม องศา สี่ องศา เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ปรับเป็นพวกโหมดปุ่มตั้งค่า ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ภายในเซตของเขาก็จะมีสายไฟเสียบช่องจุดบุหรี่มาให้นะครับ สามารถเสียบไว้ในรถได้เลย ตอนคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยจะกินกระแสกินกำลังไฟอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าถึง หกสิบ วัตต์ บวกลบเท่านั้นไม่มีปัญหากับระบบระบบไฟในรถนะครับ เพราะว่าช่องจุดบุหรี่ในรถเนี่ยรองรับการจ่ายไฟได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เรายังสามารถใช้กับกล้องหน้ารถ ใช้กับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ได้ตามปกติ แล้วก็มีอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านให้นะครับ ถ้าเราเสียบ ไฟ เข้าตัวตู้เย็นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านหรือไฟในรถยนต์ แรงดันไฟก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าสังเกต อยู่ใกล้ๆเครื่องเนี่ยจะได้ยินเสียงการทำงานของคอมเพรสเซอร์ที่ดังขึ้นมานิดนึง ก็พอจ่ายไฟให้เขาได้แรงขึ้นเนี่ย การทำงานของเขาก็จะช่วยให้เย็นเร็วขึ้นนะครับ การชาร์จไฟ การชาร์จไฟแบตนะครับ เราก็จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย คือพออยู่ในรถสตาร์ทเครื่องยนต์หรืออยู่ที่บ้านเสียบไฟเนี่ย เขาก็จะแบ่งไฟเป็นสองส่วน คือส่วนชาร์จแบตเตอรี่ และก็ส่วนใช้กับ ใช้ระบบทำความเย็นเลี้ยงคอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็ม เดี๋ยวเขาจะตัดการชาร์จเองนะครับ หรือถ้าเราถอด ถอดปลั๊กไฟออกเนี่ย เขาก็จะมาใช้งานกับแบตเตอรี่ตัวนี้ ถ้าใช้จนถึงเกณฑ์ที่ต่ำแรงดันแบตเตอรี่ต่ำจนถึงเกณฑ์ที่เราเซตเอาไว้ เขาก็จะตัดการทำงานขึ้นให้เราโชว์ว่า เอฟ หนึ่ง อันนี้คือให้เราทราบว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ ตู้ก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติ ไม่ใช้งานจนแบตหมดเกลี้ยงเพื่อกันแบตเสื่อมนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าแบตแบตเตอรี่เนี่ยสามารถถอดเข้าออกได้ แต่ว่าการใช้งานจริงๆอ่ะไม่ต้องคอยถอดเข้าถอดออกนะครับ เสียบคาเอาไว้เลย ตอนถอดออกก็จะมีแง่งตรงนี้สอง สองอันซ้ายขวาบีบเข้ามานะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ไม่ต้องขันน็อตขันอะไรนะครับ มีสวิตช์นะครับ เปิดปิดตรงนี้กดค้างนะครับ เพื่อเปิดปิด มีไฟแสดงสถานะ ด้านหลังก็จะเป็นบอกพวกเรื่องสเปคของแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมบอกไปแล้ว น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ สามารถเอาเอาไปใช้กับ ใช้ร่วมกับยี่ห้ออื่นได้ ไม่ใช่ยี่ห้ออื่น ใช้กับรุ่นอื่นได้ อย่างเช่นพวก อี ซี เอ็กซ์ อี เอ็น เอ็กซ์ หรือ ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้นะครับ รุ่นนี้ ตอนสวมก็บีบเข้าไปให้มันปลดลงล็อกดันเข้าไปแค่นี้นะครับ อ่า รุ่นนี้ถือว่าถึงเขาจะใช้คอมเพรสเซอร์ตัวเล็กนะครับแต่ด้วยขนาดความจุของเขาเนี่ยเล็กไปด้วยก็ทำความเย็นได้ค่อนข้างไวนะครับอุณหภูมิลงไวเหมาะกับการใช้ติดรถเอาไว้อย่างตู้เย็นรุ่นอื่นๆนะครับอย่างเราต้องวางไว้ท้ายรถบางทีเราขับรถอยู่อยากจะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆเราไม่สะดวกที่จะจอดรถก็ถ้าเป็นตู้เล็กแบบนี้สามารถวางไว้บนเบาะข้างๆหรือว่าที่พื้นใกล้ๆมือได้เลยเวลาเราขับรถอยู่ เปิด หยิบ ดื่มแก้ง่วงได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นข้อดีของเขานะครับ อ่าหลุดมือขอโทษทีนะครับหูหิ้วหิ้วลงจากรถไปนู่นไปนี่ได้เลยแช่น้ำแข็งแช่ไอศครีมได้นะครับ ตัวนี้ณตอนนี้ก็จะมีราคาให้เลือกสองแบบแบบรับประกันสามเดือนแล้วก็แบบรับประกันห้าปีไปเลยนะครับราคาก็เดี๋ยวจะลงไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปเช็คราคาหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับหรือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักมาที่เพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่สิบสองโวลต์ได้นะครับหรือโทรมาสอบถามคุยกันได้ โอเคก็วันนี้เป็นรีวิวสั้นๆนะครับเพราะว่า เรื่องรายละเอียดนะมันก็เหมือนกับตู้เย็นทั่วไปเลยพวกอะไหล่พวกแผงหน้าจอวงจรก็ใช้ร่วมกับรุ่นใหญ่ๆของของเขาได้นะครับ ถ้าใครสนใจตู้เย็นรุ่นนี้ อี พี แปด ของ Alpicool นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปครับผมสวัสดีครับ